โรงเรียนบ้านสารไลอำเภอสามร้อยยอดนะคะได้กำหนดจัดงานวันศิลปะเปิดโอกาสให้นักเรียนนะคะได้แสดงออกถึงความสามารถความคิดและการปฏิบัติได้จริงในทางด้านของศิลปะนะคะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะหวังให้เด็กนั้นห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ เวลา 10 นาฬิกาที่โรงเรียนบ้านสารไลตำบลสารไลอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นางอัชรวรรณเพ็งเกษมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสารไลกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานวันศิลปะของโรงเรียนบ้านสารไลโดยมีนายสุนาถแก้วสุขผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขต 2 เป็นประธานในพิธีโดยมีนายประเสริฐไทยอุดมทรัพย์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสารไลคณะครูนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆในพื้นที่และนายเกริกชัยชาติไทยไตรรงค์วัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมเป็นเกียรติในงาน สำหรับงานวันศิลปะโรงเรียนบ้านสารไลจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกด้านศิลปะอย่างเป็นรูปธรรมมีทักษะในการสร้างสรรค์ผลงานด้านศิลปะสนับสนุนให้เด็กรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนอกจากนี้ยังเป็นการเรียนการสอนให้เด็กคิดเป็นปฏิบัติได้จริงและเปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงออกตามความคิดได้อย่างมีเหตุผลมีหลักการที่ถูกต้องสามารถสร้างผลงานที่ปรากฏเป็นรูปธรรมได้อย่างชัดเจนโดยในวันนี้เด็กๆจากหลายโรงเรียนซึ่งมีเด็กตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงเด็กโตที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างช่วยกันวาดภาพตามจินตนาการของตนเองลงบนกำแพงทั้งด้านในและด้านนอกของโรงเรียนกันอย่างตั้งใจ ด้านนายวีรวัฒน์อยู่ยืดครูสอนศิลปะกล่าวว่าวันศิลปะของโรงเรียนบ้านสารไลไม่ได้กำหนดให้เป็นวันใดวันหนึ่งอย่างชัดเจนแต่ใช้เป็นวันว่างที่ทุกคนสามารถใช้เวลาว่างมาร่วมสร้างสรรค์งานศิลปะได้และไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นคนที่วาดรูปเป็นเพียงแต่ขอให้มีความสนใจก็สามารถที่จะมาร่วมงานและวาดรูปได้เช่นกันซึ่งถ้าโรงเรียนอื่นๆสนใจอยากให้กำแพงโรงเรียนของตนเองสวยงามและอยากให้เด็กใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์หันมาสนใจศิลปะมากกว่าที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆไม่ว่าจะไปเล่นเกมหรือไปมั่วสุมและเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็สามารถมาประสานงานได้ด้วยตนเองพร้อมที่จะให้การสนับสนุนและนำเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านสารไลไปร่วมกิจกรรมด้วย ไปดูกันที่การเข้าไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกในสวนทานตะวันซึ่งอยู่ในเขตอำเภอสามร้อยยอดนะคะซึ่งก็เป็นดอกทานตะวันบริเวณศูนย์การเรียนรู้กศน.อำเภอสามร้อยยอดค่ะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามค่ะ ที่บริเวณศูนย์เรียนรู้กศน.อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบมีประชาชนที่เดินทางมาทำธุระที่ทางอำเภอรวมถึงผู้ที่ผ่านไปมาที่บริเวณหน้ากศน.สามร้อยยอดต่างพากันชมดอกทานตะวันพร้อมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกที่คณะครูและนักศึกษาได้ร่วมกันปลูกไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้ต้นเริ่มโต และออกดอกบานสะพรั่งดึงดูดผู้ที่พบผ่านไปมาและต้องแวะชมถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากจากการจัดกิจกรรมปลูกต้นทานตะวันเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งยังส่งเสริมและปลูกฝังทุกคนให้รักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศอีกทั้งการปลูกต้นไม้และทานตะวันในครั้งนี้ยังเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามด้วยขณะนี้ได้เริ่มออกดอกบานสะพรั่งแล้วถึงแม้ว่าต้นทานตะวันยังโตไม่เต็มที่ก็ตามแต่ก็ได้รับความสนใจจากผู้ที่ผ่านมาพบเห็นได้มาถ่ายรูปกันอยู่ตลอดเวลานางสาวณัสยาทิมแท้อายุ 20 ปีได้ระบุว่าตนเองได้เดินทางมาทำธุระที่อำเภอสามร้อยยอดและได้เห็นดอกทานตะวันที่กศน.300 ยอดบานสวยงามสะดุดตาจึงได้ชวนเพื่อนๆมาถ่ายรูปกับดอกทานตะวันเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้านนางสาวสมิตาโชติดาวครูกศน.ตำบลไร่เก่าใกล้กล่าวว่าทางกศน.อำเภอสามร้อยยอดเองก็อนุญาตให้ประชาชนทั่วไปสามารถมาถ่ายรูปกับดอกทานตะวันได้แต่ก็ขอให้ช่วยกันรักษาความสวยงามเอาไว้อย่าเหยียบย่ำต้นอื่นๆที่ยังไม่โตซึ่งต่อไปในอนาคตก็จะขยายพื้นที่เพื่อปลูกดอกทานตะวันให้มากขึ้นและหวังไว้ว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดของอำเภอสามร้อยยอดที่จะสามารถดึงดูดให้คนทั่วไปได้แวะเวียนมาเที่ยวที่อำเภอสามร้อยยอดได้อีกด้วย มาติดตามข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรในเขตอำเภอสามร้อยยอดนะคะล่าสุดนี้ค่ะชาวนาในเขตอำเภอสามร้อยยอดนะคะก็ได้หันมาทำการปลูกพืชหมุนเวียนที่ใช้น้ำน้อยทดแทนเนื่องจากไม่สามารถทำนาได้นะคะแล้วก็ได้ประสบกับปัญหาภัยแล้งรวมไปถึงที่ชลประทานนะคะได้งดส่งน้ำทำให้การเกษตร ก็งดการทำการเกษตรมานานค่ะ จากสภาวะปัญหาภัยแล้งที่คุกคามทุกพื้นที่อำเภอสามร้อยยอดส่งผลให้เกษตรกรผู้ทำนาปลูกข้าวบ้านต้นไทรตำบลสาลาไลอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต้องหยุดการทำนาลงทั้งนาปีและนาปรังเนื่องจากชลประทานปราณบุรีซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่เคยใช้สำหรับการเกษตรมีปริมาณน้ำเหลือน้อย ทางชลประทานได้หยุดส่งน้ำเพื่อทำการเกษตรมานานหลายเดือนแล้วส่งผลให้พื้นที่ทำการเกษตรทุกพื้นที่ขาดแคลนน้ำเป็นอย่างมากชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรมและเลี้ยงสัตว์โดยปกติแล้วที่นี่จะทำนาปลูกข้าวปีละ2 ครั้งทั้งนาปีและนาปรังหลายปีที่ผ่านมาชาวนาทำนาได้ปีละครั้งเท่านั้นแต่ในปีนี้แล้งหนักมากทำให้ชาวนาต้องหยุดทำนาทั้งหมดจึงทำให้ชาวนาส่วนใหญ่ว่างงานต้องออกมาหารับจ้างกันเป็นส่วนใหญ่หรือไม่ก็ทดลองทำการปลูกพืชชนิดอื่นแทนซึ่งชาวนาหลายรายก็ได้ปรับเปลี่ยนจากการทำนามาปลูกพืชหมุนเวียนแทนหรือพืชที่ใช้น้ำน้อยที่สุดและลงทุนน้อยกว่าการปลูกพืชชนิดอื่นเกษตรกรจึงนำถั่วฝักยาวพริกแตงโม มาปลูกในนาข้าวทดแทนที่ไม่สามารถทำได้ ซึ่งให้ผลผลิตได้รวดเร็ว ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 3 เดือน ที่สำคัญใช้น้ำน้อยเพียงร้อยละ 30 ของการปลูกข้าว สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังสามารถปลูกพืชหมุนเวียนได้ตลอดทั้งปีอีกด้วย ปัจจุบันก็มีชาวบ้านให้ความสนใจและหันมาปลูกพืชหมุนเวียนเหมือนกันขึ้น ถือเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งหลังไม่สามารถทำนาซึ่งเป็นอาชีพหลักได้